โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ แค่งื้อรู้ใจ ให้เจ้าลา เฮ็ดดีนำซุอย่าง ส่วนนำซุอย่าง ยังมีน้ำตา อย่าทำอย่างนี้เด้อลา แพงปานหน่วยตา ยังนอกใจ มื้อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข่าวค่าดองกองสูญเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา มื้อเจ้าไปดี เจ็บไปฟันใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความฮักสองเงา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจ ส่ำใด มื้อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข่าวค่าดองกองสูญเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา มื้อเจ้าไปดี แม่นเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเราคือลบเจ้าจากใจ เท่ๆย่างออกรันเวย์ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนเธอ ดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด แขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด
ตอนนี้หลายคนอยากฟังนะครับโจยมนินทร์ครับจบแบบเท่ๆฝนตกในทะเลครับรัชนกศรีโลพันธ์สั่งน้ำตาไม่ได้เอิ้นขวัญวรัญญา ขอบคุณข้อความจากคุณเก๋ด้วยครับบอกว่าชุดนี้ละลายไปเลย <laughs> แสดงว่าถูกใจมากๆนะครับเอาล่ะก็อีกหนึ่งชุดของเรานะส่งต่อเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้คุยกันสัพเพเหระเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นมื้อเช้านะครับบางท่านขออนุญาตทักทายด้วยรูปภาพนะครับมื้อเช้าแกงสักถุงหนึ่งยังไม่ได้แกะนะครับแต่ว่าอีกที่ข้างเคียงนี่ก็โอ้โหไม่น้อยไปกว่าในถุงเลยนะครับถือว่าเป็นมื้อใหญ่นะครับอยู่ท้องกันยาวๆนะครับเนาะมันนุ่งแบบว่าลุยงานนะใช้แรงใช้พลังอะไรต่างๆนานาก็ก็กินให้อิ่มสักนิดหนึ่งตอนเช้านะลากยาวๆไปจนถึงตอนเที่ยงนะครับอ้าววันนี้หลายคนเริ่มงานเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นข้อความล่าสุดเลยของพี่ไผ่พี่ไผ่วันนี้ โอ้โหงานเนี้ยบน่าดูนะครับพี่ไผ่นี่เป็นช่างนะครับที่ส่งแต่ละภาพมาก็ถือว่าฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเช้านี้ก็เริ่มงานแล้วนะครับอยู่ที่ชลบุรีนะครับแดดแจ่มจ้าจริงๆนะครับอ้าวเสร็จไปอีกหนึ่งงานแล้วมั้งครับเนี่ยงานกระเบื้องเนี่ยคงจะต้องไปต่อเนาะวันนี้ก็ส่งกำลังใจสำหรับการทำงานด้วยกันละกันนะครับสวัสดีกับน้องลูกว่าด้วยนะครับน้องลูกว่าทัก